เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว Ready โลด
เอา
จะเห็นว่าทุกคนเวล6กันหมดแล้ว
เลย
ขยันเล่น
นี่อะโช
เฮ้ยได้ปืนแล้วเว้ย
เฮ้ยทำ ไมนายเวล6 ไปกันจังอ่ะ
ไปแล้ว
จริงๆที่อยากเล่น Berserker เพราะว่ามันแถมเกาะมาด้วย
เดี๋ยวนึงผมก็แถมกรอบเหมือนกันครับ
เอาเหรอ เอาแถมมาทุกตัวเลยเหรอ เออว่ะ
สปีกเกอร์ไลฟ์
อยากเอ้ยเดียนมาดูระเบิดหน่อยดิ
ชู บัว อะไรไหนไหน เห็นเขาอยากโชว์แล้วก็น้อมรับ
อ่าโชว์
โอ้โห
เอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ระเบิดไฟ
เดี๋ยวไปเล่นมั่งดีกว่า
โอเค ผมออกจากเกมแล้วไม่มีอะไรโชว์แล้ว
เบอร์เซิร์ก
ใจเย็น วันนี้เข้ามาเพื่อโชว์ใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาเพื่อโชว์เฉยๆว่า
นี่ดู เล่นสวนสนุก
ไม่ดูแล้วผมไปตามทางของผมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหอะไรเพื่อ
คือแบบต่างคนต่างเอาตัวรอดว่างั้นเนอะ
ได้ครับในเมื่อคุณพูดอย่างนั้น
ไม่ได้ เล่นมีเดียมด้วยมีเดียมลอง
แย่ครับ
เฮ้ยมีที่จัมป์ด้วยโอ้ชั่วแทเลมโพลินอ่ะโอ้โหตกจากที่สูง
normal ครับแหม พูดมีเดียม คุณอย่ามาเล่นอะไรไร้สาระดิครับ
เฮ้ยกูชอบเลยไทแลมโพลิน เห็นงี้ เกิดมาไม่เคยเล่น เห็นแต่ไอ้ฝรั่งมันทำคลิปลง YouTube อะ ที่มันไทแลมโพลินอะกระโดดแล้วมันพลาด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็บัก โดนไอ้นั่นมั่งโดนไอ้นู่นมั่ง
เฮ้ย โปรดอธิบายครับ
กดอธิบายครับ
อย่าปล่อยให้มัน
เฮ้ย
ไอ้ไทแลมโพลินก็คือที่กระโดด
เอาไปโดดด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผีกระโดดเดียน
มัน ก็ไอ้นั่นไงไทแลมโพลิน
เฮ้ยเจออ๋อ
ไอ้เดียน
โอ้
ไอ้เดียน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกระโดดอย่างนั้นโอ้โหกลัวไขมันไม่แตกได้ไงมันน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนิกไอภารกิจที่มันได้ ไอกิมอ่ะมัน
เอ
ไอ้นี่ผล้
ได้อะไรนะ
ย
ไม่เหรอ
เอ้ย
ภารกิจอะไรนะ
ภารกิจที่ได้ตัวละครกิมอ่ะ
กริม
กิมริปเปอร์ใช่ป่าวะ
ไม่รู้จัก แต่ว่าอยาก
ช่วยด้วย
คือ
ปลดล็อก
หนึ่งในภารกิจนั้นมันมีให้ยิงตุ๊กตาใน map เนี้ย25ตัวแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งยิงไปตัวหนึ่ง
มันเลิกแล้วมั้ง อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนั้นอ่ะนู่นเดินไปนู่น
ทุกคนต้องยิงมันเนี่ย
ต้องยิงให้ครบ25ตัวในหนึ่งเกม
พากูมาดิมาตรงไหนตรงไหน มาเลยมา
มี 25ตัว
เฮ้ยพาผมไปด้วย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
พร้อม ไหนตุ๊กตา
เมื่อกี้เจออยู่ เห็นปะ เออยิงมัน แล้วมันจะขึ้น 24ให้หา
เฮ้ย
ไหน
24ตัว
ไหน
ไหนตุ๊กตาไม่เห็นมีเลย
นี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
นี่เดิน กระโดดขึ้นมาตรงนี้เห็นปะตรงนั้นข้างต้นไม้
ไหนวะ
อย่าไม่ อย่ามา
นั่นน่ะมุมล่าง
แล้วมันบังกัน
อย่า ออกไม่ได้
เออ
อะไรวะ
ไม่เห็นเลยอะ หลอกกันมั้ยเนี่ย
ไม่ได้หลอก
เปล่าไม่ จะไปร้านค้า
ไม่ทำกูหลอน โอเคครับเราไปหาตุ๊กตาตัวอื่นเถอะ ในเมื่อเขาไม่เชื่อครับ
เฮ้ย
ไม่มีจริงๆเลยอยู่
หาคนเดียวก็ได้โอ้
อย่ามาหลอกลวงชาวบ้าน
เว้ย
นี่อ่ะนี่ตรงนี้ก็เจอเนี่ยตรงนี้ก็มีตัว
ไหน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 ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ยอันเนี้ยเห็นจริง
เออ
เห็น
อ๋อแสดงมันทั้งเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ยหากันเร็ว
เออ เฮ้ยหากันเลยอยากได้ตัวละครกลิม
แต่มันต้องทำให้7ภารกิจนะไอ้25ตัวเนี่ยคือ1ใน7ภารกิจ
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแมวระเบิด
7หรือ 8ภารกิจไม่รู้ เฮ้ยแต่ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะโอ้โหพูดมาได้
แต่ละอย่างก็มี น้อย
มันให้แบบมีกินเหล้าอะไร
ฮัลโหล
ๆน้อยๆมั้ง
อย่างงี้ไหมอะ
เร็วๆ
น้อยๆ
เพราะเจอ
ครับเรา
เลยเหรอ
ขวดเหล้าเต็มไปหมดเลย
น้อยเลยเหรอ เฮ้ยว่าไงนายโอ้โหไส้ไหลเลยนี่
เฮ้ยเร็วมาหาดิ
เจอแล้วเนี่ย เย่
เออ มัน
เฮ้ย ทุกคนมันจะขึ้น
จำได้มันเคย
ทุกคนก็จะไม่ฆ่าไอ้ซอมบี้กันแล้วทุกคนก็จะฆ่าตุ๊กตาตัวสีแดงกัน
มันจะ ตาจะฆ่าทำไมครับ
จำได้เคยมีคนทำรีวิวอยู่ ไอภารกิจเนี้ยแหละโห
โอ้ โดนซอมบี้กระโดดทีนี่ไส้ปิ้นเลย
โอ้ยเจอตรงนี้3ตัว
จัดการครับ
โอเคจัดการเรียบร้อย Mission Complete
คอมพลี
Building Construction
ทแปะอะไรล่ะครับ
ไม่เคยเล่นเหรอฮะ
รู้สึกเหมือนคำนี้มันคุ้นๆมาจาก เกมสร้างฐานเกมหนึ่ง
ไม่เคยเล่นเหรอ คิดไปเองเราไม่เคยเล่นเกมสร้างฐานไอที่เช่น Red Alert
โอ้
ไม่ใช่แน่นอนเกมนั้นไม่น่าจะใช่เรา
ไม่เคย
อย่ามา
ไม่จะไป
ไม่รู้จักเกมกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรอย่างนั้นไม่รู้จัก
อาทงอาทิ ชิบหายแล้วครับ เหตุการณ์ฉุกเฉินครับเมเดเมเด <laughs> จะตายห่าแล้ว
ทำไม
อะไรให้เป็น Berserker ปล่อยให้แมลงตีตายโอ้โหใครหน้าเขาอย่างนี้อย่าไปปั๊มเวลเลยดีกว่า
เฉิน โห ปงปั๊มอะไร
เออพูดดีจริงๆนะฮะเฮ้ยทำไมมันบอกเหลือ16วะ
ก็เราเพราะเราช่วยกันหาเนี่ยโอ้โหเพราะว่าเราเป็น
เว
friendship มีมิตรภาพซึ่งกันและกันเขาเรียกว่า friendship
นี่เขาเรียกคลิปแห่ง
จะบอกว่าตานี้มันเป็นตาแรกใช่ไหมครับที่เรา
friendship
สามารถเล่นเจอบอสได้
Friendship is magic อ่ะ Friendship is magic โอ้โหแปะ
โอ้โห friendship มันเรือเพื่อนใช่เหรอ
I got the magic you give me เฮ้ย
ไม่เคยเขียน friendship ตอนจบม.3
โอ้
มันก็ไอ้ friendship เนี่ยเขาเรียกว่ามิตรภาพโอ้โห
Friendship เรือเพื่อนใช่ไหมครับ
มิตรภาพอร่อย
มิตรภาพครับมิตรภาพ
ไม่ใช่เรือเราเรือเพื่อน
เหลือเพื่อนทุย
เรือเพื่อน
friendship
friendship อ๋อเรือเพื่อนเป็นงี้นี่เอง
โอ้โหไม่คุณไม่เข้าใจผมบ้างเลย
ทำไม คุณเล่น Berserker ใช้ปืนยิงอะ
คือผมไม่ค่อยเข้าใจคนแถวนี้
นี่มาดูผมจะโชว์ shotgun ที่เก็บมาได้ไม่อยากจะโชว์ครับ ผมบอก
Berserker ใช้ปืนยิง ผิดจรรยาบรรณ
เฮ้ยเจออีกตัวแล้วเจออีกตัว
ขอยิง
ทำไมเบอร์เซอร์
อยู่ในซอกหลืบเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ไหน ไหน
นี่ตรงนี้ โอ้ไม่เออ โอ้ลุ้นเยี่ยวแตกเลยครับ
เยอะแต่
แตก
ยังกับปลาโป่ง ขายขวานเนี่ยจะได้ซื้อคาตานะแล้ว
เรียบร้อยครับ
ทำไมตัวยิงไม่ได้แฟะ
ชั่ว ชั่ว เฮ้ยไปกินเนื้อวัวเนอะ
โอเคครับเราไปหาต่อ15ตัวเร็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 ว
เฮ้ย ในแมตช์เนี้ยนะทำไมไม่วางสักกี่เอฟ
ถ้ามันหาเจอง่ายอย่างนั้นเนี่ยผมว่าทุกคนคงมีตัวละครนี้กันหมดแล้ว
เฮ้ยนี่เจอแล้วโอ้โห อ้าวไม่เห็น
โป๊ะนี้ยังต้องปล่อย
โอ้โห ทำไม
berserker ยิงระยะไกล
ในบ้านครับในบ้านเรามาตรวจสอบในบ้านเจอกระสุนครับ
ไม่นายโนบเนี่ย
เฮ้ยเจอคน
ไม่นายโนบเนี่ย
นี่ครับเป็นไงครับ
ต้องเช็คทุกซอกทุกมุม
พวกนี้โอ้
คือผมจะบอกว่าการที่เข้ามาในบ้านคนเดียวนี่มันเป็นอะไรที่เสี่ยง
เป็นนัก
เพราะกูเจอฮัทหนึ่งตัวโยซับฮัท Yes guy what the hell
จะบอกว่าแมปนี้มันก็กว้างพอควรนะ
ก็
What the hell
มันก็กว้างอยู่อะ
โอ้โหเซตไทม์สองครั้งเซตไทม์สองครั้งโอ้หนูแมลงกัดขาอีกแล้ว
หากันดีๆจ้า
แมลงกัดต่อยทาแซมบัก
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ มาใช้ดงใช้ดาบ
นี่กูโฆษณาสินค้าระหว่างไอ้นี่ก็ ไม่ได้แล้วต้องโฆษณาสินค้าระหว่างเล่น
ทำไมอ่ะ
เขาสั่งมา
เดียนตัวหายตัวอยู่ข้างหลังอ่ะ
เขาสั่งมา
วะยิงดิ นี่ต้องยิงให้โอ้โห
เขาสั่งมาทางโอ้
หาเป็น ตาแต่หา
เรามีพรีเซนเตอร์แล้วอะ
ใครวะ
VRC
B R C แต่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 
คืออะไร
ถ้าเราโดนฟ้องคงจะได้หลายบาทเลยนะ
อ้าว
เขาได้นะไม่ใช่เราได้
อ๋อไม่น่าจะเกินแสนนะครับน่าจะเยอะกว่านั้น
สัก10 ล้านเลยขนาด
นี่พวกคุณไปทำอะไรกันอยู่นะครับ
แมคโดนัลด์ที่ต่างประเทศแค่กาแฟหกอ่ะใส่แล้วเขาเขียนว่า อะไรวะเราไม่เขียนว่าระวังร้อนนะเขาฟ้องไปประมาณสัก30 ล้านบาท โอ้ย
เจ็ดที่กาแฟ6
อ่า
30 ล้าน
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ชนะด้วยนะฉะนั้นถ้าไปต่างประเทศจะเห็นแก้วกาแฟแมคโดนัลด์เขียนว่าระวังร้อน
ไม่ แม่งแก้วเฟี้ยว
อ๋อคือต้องเขียนบอกเพราะว่าคนมันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืมใช่
มันไม่เฟี้ยวกินเกี๊ยวไม่จ่าย
อ๋อมันในเฟียวกินเกี๊ยวไม่จ่าย
ต้องกินเกี๊ยวไม่จ่ายแล้วโห
เกี๊ยวไม่จ่ายนี่ถ้ามาประเทศไทยนี่โดนอาแปะตบนะ
แน่นอนครับ
แต่ถือสปาร์ต้ารออยู่แล้ว
อาซิมอาแปะอะไรงี้
โยวันซับ ทำไมคุณนูบเงี้ยผมเจอหลายอันแล้วเนี่ย
เฮ้ย ผมหาตุ๊กตาอยู่เนี่ย
เจอหลายอันทำไมไม่ยิงครับ
ตุ๊กตาไปไหนหมดครับทำไมคุณต้องหลบด้วย
ไม่เฟี้ยวเลยอะ
เดียน
กินเกี๊ยวไม่จ่าย
เดียนกินไปหมดแล้ว
เกี๊ยวไม่จ่ายเหี้ยเลยกูกินทุกครั้งจ่ายทุกครั้งไม่เคยฝาก
เฮ้ยมีทีวีเปิดด้วยเว้ยข้างในบ้านอ่ะเดียน ดูรายการดิ
รายการอะไร อ๋อนัดกับนัดเหรอเฮ้ยนัดกับนัด
มีทีจงทีวี
นี่ผมเป็นดีเจนะเดียน
ดีเจบ้าอะไรนัดกับนัด
ดีจงดีเจ
ดูเขา
บอกว่ารายการนัดกับนัด
อ้าวใครปิดประตูอ่ะ
ทำไมคุณไม่หา
ไม่เคยผิด
ไอ้นั่นล่ะครับ
ตุ๊กตา
อะไรตุ๊กตา
เออ
ผมหาได้เยอะกว่าคุณอีกนะฮะ
ตาทองอะ
เฉพาะในหนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับ
รู้ฮะ
ทำไมคุณไม่รีบหากันล่ะครับ
รู้ ว่าปลายทางมันยาก
เพราะชีวิตเป็นของเราครับ
ไม่ต้องมาสั่งกูหรอก ไม่ต้องมาสั่งฉันหรอกฉันรู้ดีนะ ว่าหนึ่งตานี้ฉันควรจะทำอะไร
หาสิครับ
เพราะชีวิตเป็นของเราครับ
เดินหาสิครับ ทำไมคุณ
Life has no limit
ไม่เดินหากันล่ะครับ
ก็เพราะชีวิตเป็นของเราครับ
ชีวิตของเราใช้ซะ ช้างแอนเรียลมาดริด
ก็กูว่ามันปนกันไหมเนี่ย
รู้สึกว่าการโดนฟ้องครั้งนี้ผมจะเป็นการโดนฟ้องที่เจ็บปวดมากเลยนะครับ
รุนแรงพอควรนะครับ
จ้ะ
ทำให้เด็กคนหนึ่งอย่างเอ๊ะ
เฮ้ยเจอแล้ว หลบอยู่ได้
เฮ้ยเหลือ 9ตัว
หาต่อไปผมจะคอยคุมเชิงอยู่บนบ้าน
โอ้โห
แปะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เยี่ยมเลยเนี่ยเราต้องเดินหาตามขอบ
เฮ้ย จำได้มันจะมีที่อยู่นอกบ้านนอกรั้วอยู่ด้วย
3ตัวใช่ไหมยิงหมดแล้ว
เออ นั่นไงกูว่าแล้ว
นอกรั้ว ลองไปดูอีกรอบก็ได้เพื่อความสบายใจอ่ะ
ก็กูเดินมาดูตรง
เผื่อมันจะเกิดอีกรอบนึงหรือว่ามันจะเกิดไม่ทำที่
มันจะเราฮับอีกรอบทำไม
ไม่ทำที่ครับ
เฮ้ยช่วยมาดูบนบ้านหน่อยสิครับ เต็มเลยครับเนี่ย ซอม
ไหน
บีเต็มไปหมดเลย
เอาครับเอาระเบิดไปหนึ่งลูกครับ
เพื่อความสบายใจโยนมา
สอง
เช่
ถ้าโยนก็ไม่โยนไม่โดนนะครับรู้สึก เองนี่
ช่วงนี้แทงหวยไม่ค่อยถูกครับ
เช่ ฮัสมาเวล
ใครก็ได้ช่วยพ่อด้วย
ตุ๊กตาอยู่ไหนบอกมาตุ๊กตาอยู่ไหน
พ่อมาแล้ว ถ้าผมรู้ผมไม่ต้องมานั่งหาหรอกครับ
ผมถาม ไอ้ตัวอื่นครับเจอแล้วครับโหขอบคุณที่บอกผม
อะไรโอลิฟายมอเหลือ5ชิ้นเท่านั้น สะสมไม่ครบทั้ง5แบบรับไปเลย
ถุย
achievement
ได้กันทั้งห้องไหมเนี่ย
ดินสอ ทั้งห้อง
ได้ทั้งห้องไหมเนี่ยทั้งห้องเลยเหรอ
ดินสอสีตาแมว
กลับมาอีกแล้วมาดูนัดกับนัดอีกแล้วไม่รู้
ดินสอสีตาแมว268สี ใน3กล่องของไม่ใช่
โอ้ในสองทำไมสีมันเยอะขนาดนั้นไม่เขาจะขาดทุนตายกันนะครับนั่น
สีซ้ำครับสีซ้ำไม่ได้มีอะไรนะครับ
อ๋อสีซ้ำก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับสีซ้ำ
ก็ใช่ไง
เยี่ยม ออลฟอเจอแล้วโอ้โหมันซ่อนในเครื่องซักผ้า
เราก็ขาดทุน
โอ้
มันซ่อนในเครื่อง
นี่แฟบเหรอเนี่ย แฟบใช่ไหม
เฮ้ยดูดีๆอาจจะซ่อนในถังขยะ หรือไม่ก็กำลังขับรถเล่นอยู่
มาฟงมาแฟบ
คือก็ต้องบอกงี้นะครับคือผมยิงซอมบี้คนเดียวเลยเนี่ยเกือบทุกตัวเนี่ย ดูตัวผมนำห่างไปแล้ว
<laughs>
เยี่ยมแม้ว่าเลือดจะหายไป
ไม่ได้
นั่ง
หนึ่งก็ต้องอยู่
มัวแต่นั่งหาตุ๊กตาทองกันอยู่นั่นแหละ
ของฟรีไม่มีใครเกินนะครับ
ใช่
อ๋อ เออน้องผมก็ได้ด้วยนี่
ใช่ครับ
สรุป
เอ๊ะ
เฮ้ย
ว่า
ยังไง
พูดนะครับ
ได้กันหมด
เอ๊ะยังไง
อยู่หลังห้องน้ำเปล่า
เอ๊ะ
ไม่มีนะหลังห้องน้ำก็ไม่มี
แป๊บนึงนะครับ
ตัวมันเล็กบ้างใหญ่บ้าง
เท่าเดิมไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ก็เห็นตัวกระติดหนึ่งไม่ต้องอย่าเถียงอย่าเถียง สรุปว่าก็ไม่มีเงินไปออกของสักที มันก็จะกลายเป็น
อ่า
berserker ที่กาก
ห้าตัวอยู่ไหนวะ
เนี่ยเหลืออีก3ตัวไม่ใช่เหรอ
สามเหรอ ไม่รู้ครับ
เราก็ไม่อยากเหยียบย่ำเข้าไปในดินแดนแห่งนี้นะ ดินแดนแห่งความรัก รู้สึกว่าเสียงพัดลมมันชัดขึ้นนะช่วง
ชัดเจนเลยใช่ไหม
นี้ช่วง หาไม่ค่อยเจอ รู้แล้วกูไม่เข้าหรอกร้านค้ากลางๆเองถ้าไม่มีดาฟัตแอคนี่กูไม่เอาหรอก
อือ เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งไอ้นี่ถกเถียงกันเรื่องประเด็นการได้มาไม่ใช่เหรอ
อ้าวคุณเป็นใครอ่ะ
<laughs> อ่ะแล้วคุณ SkidMan เขาค้างอ่ะ
ไม่มีคิดเองสคงสกิดแมนใครชื่อสกิดแมนกันชื่อล้าวลาว
เฮ้ย
เขา
พูดงี้จะเอาไงวะ
<laughs> นึกว่าไม่อยู่
ไอ้ลูกทะลุทุกอย่างมาเกิด
อะไรนะครับไม่ได้ยินเมื่อกี้
ไอ้ลูกแมวมาเกิดลูกเหมียว
ไอ้ลูกทะลุทุกอย่างมาเกิด
อ๋อ
ลูกเหมียวมาเกิดไอ้ลูกเหมียวมาเกิด
แหมด่าได้น่ารักมาก
ลูกเหมียวมาเกิด
ไอ้ลูกแมวทะลุทุกอย่างมาเกิด
โหชิบหายแล้วครับฝ่าดงครับ
โอ้ย
เฮ้ยครบยังอ่ะ
ยังครับ
ยัง
ไม่คิดจะช่วยหาหน่อยเหรอครับ
หาอยู่เนี่ยเดินวนรอบแมป 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย
คือเดินหาอยู่ครับตอนเนี้ย
อีกสองเวฟครับ
แล้วก็พบว่าตุ๊กตาอยู่ในรถครับ
ยิงสิครับ
ตุ๊กตาอยู่ในรถครับจริงๆเฮ้ยผมเจอชายขี้โมโหแล้วด้วย
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ชายขี้โมโห
มันมาแล้วชายขี้โมโหช่วยหนูด้วย
อยู่ไหนครับผมไม่เห็นคุณเลยครับ
คือผมกำลังเดินทางกลับที่เดิมครับ
Where are you? I find you.
Hello guys
สองตัวเท่านั้นครับความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว
เดิ นตามมาหน่อยครับเดินตามมาหน่อยครับชายขี้โมโหตามหลังผมมาแล้ว Berserker เนี่ยช่วยหน่อย
ไหนครับอ๋อ ไหนครับชายขี้โมโห
เดินตรงมาเรื่อยๆแล้วท่านจะเจอ
ชู save time
อ๋อ
และ save time ก็บังเกิดอีกครั้ง
บูเวโด
แรดจาม รอจน
ไหนวะครับ
หำเหี่ยวไว้เนี่ยรอ save time เนี่ย
หาให้เจอเลย
อ๋อเจอแล้วครับชายขี้โมโห โอ้โห
อ๋อนึกว่าเจอตุ๊กตาโอ้โห
จะให้ผมยิงซับหลังให้ไหมครับ
เขาโมโหแล้วครับทำไงดี
ไหนอยู่ไหน
โมโห
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เร็วดิเข้าไปบอลเลยผมซับให้อยู่เนี่ย
คุณไม่ต้องครับคุณ
มันโซโลจนไม่รู้อยากจะเดินยังไงแล้วเนี่ย
เอครับ
โซโลจนไม่อยากเดินแล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับชายขี้โมโห
โอ้ย
นี่ต่อเลยครับ
พี่เลื่อย
โอเคครับแล้ว
พี่เลื่อยลาบอร่อยดีทำไง
ทีนี้ไม่ต้องตีมอนนะ ไม่ต้องตีเลย อย่าตีอย่ายิงอย่าอะไรปล่อยไว้แล้วเราก็เดินหาตุ๊กตาให้เจอ
โอ้โหโอ้โห เราต้องหาจากมุมสูงซะแล้ว
คือมอนมันเหลือตัวเดียวครับมอนมันเหลือตัว
ไม่ต้องตีนะ
ลองหาจากมุมสูงดู
เดียวจะไม่ติดนะ
ห้ามตีนะครับ
ลองหาจากมุมสูงดู
กลัวมันเดินไปตายเองอะครับมอนมันชอบเดินไปตาย
ไม่ตายไม่ตาย normal ไม่ตายเอง หรือเปล่า
มีเหนือเดินไปตายเอง
ตาย
ช่างมันก็ปล่อยให้มันตายเอง
เฮ้ยถ้ามันโดนระเบิดเนี่ยมันจะเสียหายใช่ไหมเสียหายไหม ไอ้ตุ๊กตา
อะไรเสียหาย
เดี๋ยวตัวเดียวมันอยู่ไหน
ตุ๊กตา
เสียงเหมือนแมลงแถวนี้
อย่ายิงอย่ายิง ปล่อยแมลงกัดไปอย่ายิง นั่น
อ้าว
เดินหาเลยครับ
ขาดใจ
ขออนุญาตตามหาร้านค้าก่อน
ขออนุญาตไปซื้อเกาะ บาก
อีกเวฟเดียว
ไม่อนุญาตครับ
เราก็ต้องหาให้เจอ
มันจะทันปะวะ อีกแค่ตัวเดียวเองดิ
จริงๆ
รู้สึก
เล่น
อีกสองอย่างมันบอกทูอะไรสักอย่างอ่ะ
ยากยิ่งกว่า ไอ้นี่ เกมหาจุดผิด ในตามห้าง
จับผิดครับแหมเรียกจุดผิด
ผิด
คุณเป็นใคร
แยกเกมนั้นดูแย่เลยครับเดียน
ฮะ
แย่ถ้าเกมดูนั้นแย่ไปเลยเกมนั้นดูแย่ไปเลยโอ้ลิ้นพันกัน
ก็ หากันไม่เจอ ไม่ใช่ฮะ สีมันแดง
เมา เมาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆเมาขนมหวาน
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ตรงโรงงาน
ไหน
นู่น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 
โอเคครับ เราปล่อยเขาพูดไปคนเดียว โอ้โห เจอเด็กนายขี้โมโห
ไม่อยู่แล้วครับตรงนั้นผมไม่อยู่แล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับอยู่ทีอาจจะ
ช่วยกันตีเลยสิครับ
ไป
นี่ครับ พระเอกมาแล้ว พระเอกย่อมมาตอนสุดท้ายนะครับ
โอ้
พระเอกย่อมเป็นตำรวจไทยนะครับ
พระเอกมาช่วยฟันครับ
บังดิ
แล้วก็ทำเนียนครับแล้วฟันเลย
แล้วก็
โอ้มันสู้กับไอ้นี่อยู่ไอ้อ้วน
ทำเนียนฟันเลยครับ
เจ็บ โอ้โหไอ้อ้วนกับ พี่ชายขี้โมโหกำลังสู้กันอยู่
ฮะอ๋อเออใช่ใช่ใช่มันตีกันได้นะเว้ยไอตัวขี้โมโหถ้าเกิดสมมติมันอยู่กับในวงผีอ่ะมันจะตีกันเอง
เราปล่อยให้เขาทะเลาะกันไปครับ
พี่ชายอย่าทะเลาะกันเลย
เพราะว่า นี่ไงเรียบร้อย มันหาที่อารมณ์อยู่ครับ มัน
พี่ชายพี่ชายไฟมันไหม้อยู่อ่ะ
โห พี่ชายจะบวกเหรอ
ตายละ
คือเขาหื่นอ่ะง่ายๆนะ
ตายละ
การแบบนี้เรียกว่าหื่น โอ้ช่วงนี้รู้สึกเป็นปรสิตเดินหนีก่อนดีกว่า
โอ้เจอแล้ว ช่วยแวบ
จริงๆมันมีแค่40ตัวตัวนะผมรู้สึกมันมี100 กว่าตัว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อะไรที่บอกเจอแล้ว
เพื่อข้างหลัง
ไม่อยู่แล้วครับบาย
โอ้ย
ลาก่อนโลกอันแสนดี
โลกสีสวย magical magical
โลกสีสวย
โลกใครสวยครับโลกคุณนะครับ
Relationship is magic แบะ วันหลังเราจะพูดประโยคนี้ก่อนยิงหัวถ้ามันเข้าสู่ set time Relationship is magic โอ๊ย
แปลว่าอะไรครับ บอกคำแปลด้วยครับ
Relationship นี่คือการอยู่ร่วมกันของไอเขาเรียกว่าระบบนิเวศ
อ๋อ
ไอพวกนั้นน่ะ อยู่ร่วมกัน แบบนั้นน่ะไอพวก อะไรปลาใหญ่กินปลาเล็กอะไรเงี้ยใช่เปล่าไม่รู้
อ๋อ นักล่าครับ
นั่นมัน Predator
เอา ไอ้นี่เถียงอีกแล้ว ทำไมชอบเถียง
อย่าเพิ่งฆ่าเหลือตัวเดียวอย่าเพิ่งฆ่าออกล่าให้เต็มที่
สองตัวครับตาบอดหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกี่ตัวก็แล้วแต่
งั้นเหลือโค้ดไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน
ออกล่า
เยี่ยม
อ๋อโอเคเห็นแล้ว ถ้ามันไม่กระโดดมาเยี่ยตูดผมนะครับผมจะมาทำ
มันอยู่บนต้นไม้หรือเปล่าเราต้องหาตามต้นไม้ เป็นไปได้
ใครมันจะขยันไปซ่อนขนาดนั้นครับ
อ้าวขนาดบนรถเก๋งมันยังรอดมาแล้วเลย
ก็เคยเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
ไหนวะ
มันอาจจะอยู่ข้างในรถนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้ หรือว่ามันอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะตรงบนบ้าน
ใครจะรู้
เคยไปหากันบ้างหรือเปล่าอ่ะ
หาแล้วนะครับ
เอ้ยทำไมมันเหลือตัวเดียวอ่ะ
ก็อย่าไปยิงสิตัวสุดท้ายอย่ายิง
ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยแต่เห็นมันเหลือตัวเดียวจากสองตัว
นั่นนะนะ อย่ายิงสิครับ
กำลังยิงมั่วๆอยู่เผื่อโดน
โอ้มันพูดอะไรของมันครับนั่นยิงมั่วๆเผื่อโดน
นี่หลังกระบะ ซูซูกิ มีไหม
เฮ้ยผมไม่เจอ
ชิบหายแล้วครับกูโดนล้อมครับ
อ้าว
อะไรล้อมครับ
อย่าไปฆ่ามันดิเอ้ยอยู่ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ
มันดักทางนะครับคือถ้ากูไม่ฆ่ามันกูก็ตายครับดูเลือดกูซะก่อน
แล้วดูนี่เวฟมันเวฟเท่าไหร่แล้ว
ก็จูบปากสิครับจูบพิษจูบพิษ
เว อะไรครับ
เวฟเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
เว็บสุดท้ายครับ
เว็บครับ
เป็นเวฟสุดท้าย
ให้มันเป็นเว็บสุดท้าย
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหอื้อหือ
เล็กเล็กตัวหนึ่ง
วันมอ วันมอ
โอ้
เย็ดเข้วันมอ
วันมอไนท์ I forget you know
Every can you know every เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอร้านค้าแล้ว
โอ้ เรียกแล้วตกใจ
ดูจากหน้าต่าง ไม่มีอะไร พอเข้าไปดูข้างใน โคตรรกเลย เฮ้ย วิทยุ
แหมพูดซะกูตกใจเลย
นาฬิกานี่หว่า
จะตกใจเลย
นาฬิกาไม่ใช่วิทยุ
เฮ้ยผมว่าคุณมาซื้อของกันก่อนดีกว่าไหมครับ
ซื้อแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว
ชิบหายลืมฮิว
เอาไม่ช่วย มาเฝ้าระเบิดผมก่อนได้ไหมฮะ เอ้า กำผมนึกว่าจบเว็บ11แล้วไอ้เหี้ยเลยเปลี่ยนมาเล่นสายระเบิดซะหน่อย ตุ่ม
ยังอ้าวครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
เออมันขึ้น achievement แล้วเนี่ย
ปลดผลึกอะไรสักอย่างอ่ะ
โซคอลเลกชัน
เฮ้ยไปดู เย็ดหมงจงเจริญ
โอ้โหขยันยิง จริงฮะ
แน่นอนครับผมเล่นสายระเบิดต้องขยันนะฮะ
โอ้เจอพี่เลื่อยขี้โมโหเอ้ยไม่ใช่ พี่ชายขี้โมโหเขากำลังวิ่งตัวแดงมาหา
ฮะ
ชิบหายครับ เอื้อปางตายครับ
พี่ชายพี่ชายก็วิ่งมาหา
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวผมยิงหลังให้
เออเละไปแล้วโอ้โห
เอ้ยช่วยฮิวให้หน่อยดิไม่งั้นผมตายนั่นไง
โทษฮะ ไม่ทันจริงๆจู้
บอกช้าไปแล้วไปนั่งเช็คเฟซบุ๊กแล้วงอน
อย่างนั้นเลย
จู้ อื
เรียนครับเรียนครับ ระบบเรียน ผู้เรียนออนไลน์โปรดทราบนี่ขนาดนี้ 21
เซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนองแล้ว
เฮ้ยคือจะจอมันส่งคลิปมาให้ดูผมก็ตกใจนึกว่าไอ้ทำงานผ่านเน็ต
อ๋ออีกแล้วเหรอ
มันส่งครับแบบ คลิปใหม่แล้วนี้ไปทัวร์ Minecraft นะครับ อาจจะน่าสนใจอย่างยิ่ง
เชฟมอน พี่เลื่อยมา พี่เลื่อยลาบอร่อยดีทำไงไม่อะ
โย่ไม่
จะไม่ถูกจับโดยโค้ด เบอร์เซอร์เกอร์เวล6กล่าวไว้
อย่ามาฆ่ากู อย่ามาฆ่ากู เอื้อ อย่ามาฆ่ากู
คุณ
อย่ามาคิว
มาช่วยแล้ว
อย่ามาคิวกู เอ็ดเคหลบอย่างมุกเม้น เอาไปแดก โอ้โห
เฮ้ย
เย็ดแค่
พวกคุณน่ะตอนหลังๆน่ะช่วยเล่นสายระเบิดให้หน่อยได้ไหม จะได้วางระเบิดกัน
โอ โอแจ็คพอตแตก
ไม่มีใครสนใจ
แจ็คพอตแตกแล้ว
เรียนตายแน่นอนเลยครับผมว่ารู้สึกตอนนี้ก็ตายกันหมดทั้งทีมแล้วเนี่ย บุ้ม เกือบครับเดียน 12 นาฬิกาครับเดินตรงไป แล้วเจอความตาย
อุ้ย
ตุ้ม หลบได้อย่าง บนบ้านครับระวังด้วยครับ
อุ้ย ปาฏิหาริย์ไม่เกิดซ้ำในรอบสองช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามาฮิวครับ
ฮิวหยุด
อื้อ
โอ้เย็ดแค่
ก่อนหยุดก่อน หยุดเช่ ก็คำว่าหยุดเช่ผมเลยเจ็บ
บวกครับ
บวกอะไรจอแดงนั่นเนี่ยโอ้โห
โอ้ผมไปแล้ว
ปล่อยกันตาย
โอ้มันยิงระยะไกลขนาดนี้ ให้ตายเถอะจอร์จ
ปล่อยกันตายเป็นธรรมชาติแล้วกัน
อืม หลบแล้วยังโดน
โค้ด
อะไรนักหนา
แสบ
อะไรนักหนา
เสียบ อีเชียโอ้โห เต็มหน้าเลย
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นมาช่วยกัน อุ้ย เออนอนละ อะไรพี่แกก็จะง่วง เยี่ยมโอ้โหเขามีใครเคยบอกไว้ว่าตายแน่ดีเอ็น
ฮะ ผมไม่รู้ผมไปชักว่าวมาเฮ้ยไม่ใช่
ฮะ อ่ะแล้วตกลงไอ้30ตัวนี่ครบยังเนี่ย
ครบแล้ว มันขึ้น achievement แล้วนี่
เออมันขึ้นอะไร25 25สักอย่างอ่ะ
เปลี่ยนสายเถอะ ไปเล่นระเบิดกัน
เปลี่ยนสายเป็นสายไฟที่ดีกว่านี้เถอะ
เออไปเล่นระเบิดดีกว่า
มาไปเล่นไปใช้รอกันรอ
เฮ้ยทำไมปืนยังติดไว้อยู่วะ โอ้ยมีปืนติดไว้อยู่โอ้
ใช้รอดีกว่า
อา
สบายใจ
พักพวก
ชิบหายเปลี่ยนสายผิด
ว่า <laughs> ฉันถืออะไรมา
เลยกู
รอเบเกอร์ครับรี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 บเอาระเบิดมาวางไว้เลยครับ
วางไม่ได้ฉะนั้นพวกนายเอาเงินของฉันไป
โอ้ไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> จะคืนทำไม
โอ้โหมันมาให้ตอนนี้มันจะทันไหมครับทีเอ็น
โอ้งั้นช่างมันเถอะมาวางอีกสักสองสามลูกแล้วมาวางซะหน้าร้านค้าเลย
กลัวคนไม่รู้ไงว่าอยู่ตรงโอ้โหอยู่ใกล้กันมาก
เอเค
โอ้
มัน ไปก่อน
อ่ะ
คุณคุณ
อ๋อ
คุณ
เฮ้ย
เหมือนอยู่
กูหิวก่อน
ทำไมพวกคุณยังไม่หกอีกเนี่ย
คุณเหมือนอยู่ตรงนี้
จะบวกกับกูไหมเฮ้ยอย่าไปยืนบนระเบิดครับเพราะว่ามันจะยิง
ครับ
missile มาทำให้ระเบิดถูกระเบิดไอ้เหี้ยอย่ายิงกูนั่น
เรียบร้อยครับ
อุตส่าห์อธิบายตั้งนานต้องโดนเอง
อ้าวอ่ะ
จะอธิบายทำไมครับถ้างั้น
มันโดนรอนัดเดียวมันวิ่งไปไหนละ
รอรอรอเป็นปืนที่แรงที่สุดนะ แต่
แต่ว่าก็ไม่ที่สุดอยู่ดี
สิ่งที่ทำ damage ได้แรงสุดคือ pipe bomb
เฮ้ยเฮ้ยโดนช่วยด้วยโดนกัด
ไม่รอดไม่รอด
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วเอื้อ
ตายตาย เออหลับ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ความหวังสุดท้ายผมว่าออกเกม
ฝั่งสุดท้ายของเอ็นคือ จะไปตรงนั้นทำไมครับเดี๋ยวมันไปตรงนั้นมันไม่โดนระเบิดนะครับดีเอ็นมันอยู่ในบ้านด้วย
ผมว่า
เดิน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 ไปตรง
โอ้โอ้โห
อ๋อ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 
พระ เจ็บก็ต้องไปครับเจ็บก็ต้องทน
แพ้ แพ้ครับโอเคครับโอเคครับแพ้จบคลิปครับจบคลิป
เจ็บก็ต้องทน
โอ้โหโดนไหม
โดนโอ้โหนี่เห็นว่าวิ่งมาแล้ว
ไม่โดน เออ
โอ้
อืม
อ๋อ
โอ้โห
เออ
เฮ้ย การตายของนะฮะ
หลับ
โอ้โห โอ้ใจผ่าน achievement หน่อยก็ไม่ให้
ตาโลก
แล้วจะได้ป่ะ achievement เนี่ย
ได้ไปแล้วไง
ลูกนี้ไปเล่นสาย support ดีกว่า
อ๋อ กด subscribe ไหมครับ
โหวตเป็นด่านเถอะไม่เล่น ไอ้ด่านเดิม